สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มีปัญหาในการปลูกบัวฝรั่งว่ามันไม่ค่อยออกดอกนะครับคำแนะนำของผมก็คือ เปลี่ยนบัวเลยนะครับนะฮะบัวชนิดใหม่ๆเนี่ยจะมีการออกดอก ดก แล้วก็ให้ดอกทั้งปีนะครับ โดยเฉพาะพวกที่เป็นลูกผสมข้ามสกุลย่อยที่เรียกว่า ISG นะครับ ในคลิปเนี้ยผมจะถ่าย ดอกบัวให้ชมแบบ ต่อเนื่องเลยนะครับ จะได้เห็นว่า มันออกดอกง่ายจริงแล้วก็ออกดอกทุกอ่างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมข้ามสกุลย่อยนะครับ ชื่อว่าแกรี่วอล์กเนอร์ออกทุกวันเลยนะครับ ไม่เคยไม่มีดอกเลย ต้นนี้ชื่อว่าเอริก้าดีเทคทีฟนะครับ ดอกมีขนาดใหญ่นะครับ เป็น ลูกผสมระหว่าง บัวสายบานกลางคืนนะครับ กับบัวฝรั่ง ต้นนี้ก็เป็น ISG เหมือนกันนะครับ ชื่อว่ามันชุสี ดอกสวยมากนะครับ อันนี้เป็นอดีตแชมป์โลกของ ISG เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า บางกอกพิงแพนเตอร์นะครับ มีใบลายสวยด้วยเห็นไหมครับ สวยมากเลยทีเดียว ต้นนี้นะครับ สีแบบมีออร่านะครับ ออกดอกดกมาก ชื่อว่าไทยดีไลท์ครับ สวยมากเลยด้วย อันนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ มาริการออกเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้เป็นบัวฝรั่งแท้ๆเลย ต้นนี้ก็เป็น ISG เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบัวฝรั่งแท้ครับ แต่ว่าออกดอกดกมากๆเลยในบรรดาบัวฝรั่งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ดอกใหญ่มากด้วยชื่อว่าณัฐพร